บ่อน้ำผุดบ่อต่อไป วันนี้นี่พี่น้องประชาชนท่านรองวังท่านนายกอบตโพนสูงน่ารักที่สุดนะคะมาเป็นวิทยากรพิเศษให้เราด้วยแล้วก็เด็กๆวันนี้มาหนึ่งรถตู้ เราก็จะเห็นว่า เด็กๆมาศึกษาเรื่องธรณีวิทยานะคะลูกตรงนั้นตรงนั้นนี่เขาเห็นกระดูกควายทั้งตัวเลย เนี่ยเราไปดูบ่อน้ำผุดก่อนก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเมื่อกี้นี่ตกใจไหมตกใจไหมดินนิ่มๆกลัวตกลงไปไหมเต้นะลูก ว่าไงอาร์ตปอโต้ ฮะ โอ้อาร์ตกลับแล้ว เออล่ำอยู่ไหนล่ะล่ำ
กลับจังไดล่ะ
เออเต้เต้เอามาลูกมา เจ พี่พี่เป๊ปซี่มาลูกมาเปามาดูสิสิ่งมหัศจรรย์นี่เห็นไหมตรงนี้ใกล้ๆเองนี่เห็นไหมแม่จะพามาดูบ่อน้ำผุด เราเรา เราให้เต้ลงไปดูซิว่ามีบ่อพญานาคจริงไหมเต้อาสาไหมลูก อาสาไหม
ลงไปเลยบ่เป็นหยัง ลงเลยลงได้ลงได้
เออนี่ไง บ่อน้ำผุด
นกอี
บ่อน้ำผุดหลายบ่อน่าตื่นเต้นมากเดี๋ยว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 แม่กันไว้ก่อนแม่กันไว้ก่อนนะเออนี่เห็นไหมเห็นไหมเออท่านลองวางพาเรามาดูด้วยเห็นไหมอยากสอนลูกหลานนี่ลูกเห็นไหมนี่ มันจะเป็นทรายละเอียด นี่จนเป็นวงกลมใหญ่นี่เห็นไหมลูก นู่นู่นู่เห็นไหมเห็นไหมขยับมาขยับมา มาดูสิลูกโอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยโอ้โห เรามายิ่งทำใส่ใหญ่เลย เออนี่ยิ่งทำใส่ใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมลูกเออนี่แหละนี่นี่เอ่อที่เขาได้คล้องทองคำขึ้นมาด้วยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ยิ่งยิ่งเราทับก็ยิ่งยิ่ง เอ่อผุดขึ้นมาใหญ่เลยเห็นไหมลูกเห็นไหมคะ เนี่ยบ่อนี้ด้วยบ่อนี้ด้วย อ่าบ่อนี้ด้วยนี่เห็นไหมนี่คือความมหัศจรรย์ซึ่งซึ่งอีสานไม่ค่อยมี ไม่มีเลยมีแต่อยู่เขาใหญ่นะคะแล้วก็ที่นี่เลย ส่วนมากจะเกิดที่ปักใต้ อ้าวลองวางลองวางเอาไปหน่อยถ้าลองวางทำให้ลูกหลานดูซิว่าลึกขนาดไหนนี่บ่อเล็กๆนี่ดูดูดูเด็กๆดูซิ นั่นนั่น นั่นเห็นไหมลูก
มันก็ดอนขึ้น
เห็นไหมผลักดันขึ้นมาเลย
ลงบ่อใหญ่บ่
วูดเห็นไหม โยนเต้ลงไปสิ
เอาลงไปดิ ใครจะอาสาลง
โยนเต้ลงไปสิ
ลงลงไป ไม้น่ะลงไปไหม
เออเดี๋ยวเปียก
บอกรอดลงไปจมเลยล่ะ
ไม่จมนะมันดัน
มิด
จมมาจม
ขึ้น
มิดจัดได้เหรอ
หมอได้คือลงไป
นี่นี่
ลงเลยถอดเสื้อเลย
เนี่ย
ลงเลยครับลงเลย เออนั่นละจะเอาให้ไม้ไปซักเบิ้ง ลงไหมลงไหม ลงได้ลงได้พออนุญาตแล้วลงเลย
บ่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 
เออ
ไม่เป็นไรลงไปเลย ลงไปซักไม้นั่น
เดี๋ยวมันมันจะไปวัดใหม่อยู่เอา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 มาดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่า
บ่ไปวัดไม้อยู่ เอาตัวน้อยดีกว่าเอา
อันนี้อันเล็กนี่ลูกอันเล็กนี่ เออ อันเล็กนี่ลูกเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็หน้าหงิกหน้างอแม่จะพามาดูธรณีวิทยาเอ่อเรื่องของบ่อน้ำผุดเรื่องของ
เห็นไหม เดี๋ยวมันจะดอนขึ้นทีนี้
ป่าพุเห็นไหมวืด สิบนิ้วเออสองเมตรสามเมตรเลย เออเห็นไหมลูกเห็นไหม เออวูดเห็นไหมลูก
มันมีสามบอบอน้อยบอบออันนี้หายไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นตัวแรงมันก็ขึ้นอีก เอาจับดู
เนี่ยมองหันมันขึ้นมองหันมองนึง
เออ บิลลี่ดูซิลูกดูดูซิปื๊ดปื๊ดมา
มองหันมองนึง นั่นน่ะ พูดน่ะ
ฮะ
ขึ้นอยู่พูดละอีก
ขึ้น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 เต็มไปหมดลูกบริเวณนี้นะ
แสดงเป็นบ่อในปากไง
อืม เห็นไหมพี่เปซี่เอาตรงให้ตรงสิลูกขยับมาขยับมา อืมขยับมาเนี่ยเอา
ตรง
มา เห็นไหมตื่นหน้าตื่นเต้นไหมแม่บอกว่าความมหัศจรรย์มันจะเกิดใครไม่มาจะเสียใจมากต่อไปแม่ไม่พามาอีกแล้วนะ